สวัสดีครับผมเจริญ ยธิกุล เจ้าของแฟนเพจข้อคิดประจำวันกับเจริญ ยธิกุลรวมไปถึงช่อง YouTube และพอดแคสต์ ช่องพลังชีวิต ก็จะนำประสบการณ์ในการสร้างผู้นำแล้วก็เป็นวิทยากร มาหนุนใจพี่น้องนะครับ ปฐมกาลบทที่2ข้อที่4จนถึงบทที่4ข้อ26จะกล่าวถึงการเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ในความ พิเศษต่างๆในเรื่องราวที่การทรงสร้างนั้น ในข้อที่4ก็เริ่มต้นจากการทรงสร้างมนุษย์ บอกว่านี่คือเรื่องราวของการสร้างสวรรค์และโลกเมื่อพระเจ้าพระยาเวห์ทรงสร้างโลก และสวรรค์ ยังไม่ได้ประทานฝนลงมา และยังไม่มีมนุษย์ ที่จะไถพรวนดิน ข้อที่6แต่ก็มีน้ำพุ่งขึ้นจากพื้นโลก และให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวดินทั้งหมด พี่น้องรู้ไหมครับว่า ในตรงนี้ทำให้เห็นว่า ใน ยังไม่มีฝนตกนะครับ แต่น้ำเนี่ยพุ่งขึ้นจากดิน ให้ความชุ่มชื่นแก่ดินเพื่อต้นไม้จะได้เจริญเติบโตเดี๋ยวข้อที่7บอกว่าแล้วพระเจ้าพระยาเวห์ทรงปั้นมนุษย์จากธุลีดินและทรงระบายลมปราณ แห่งชีวิตเข้าไปทางจมูกของเขามนุษย์จึงมีชีวิต ซึ่งในตรงนี้ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ใน กว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ใน6วันนั้นนะครับ ก็คือมนุษย์และจิตวิญญาณ อันนี้สำคัญมาก คือใน บทที่1นั้นเป็นดำริที่มาจากพระเจ้าคิดว่า จะสร้างมนุษย์แบบไหน แต่ในบทที่2ตรงนี้นะครับ เป็นการสร้างจริงๆก็หมายความว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์เนี่ย ก่อนสร้างมนุษย์เนี่ยให้มีวันสปาโตก่อนนัดวันไว้ก่อน เพราะว่านัดวันไว้เมื่อมนุษย์ ปรากฏขึ้นจากผงคลีดิน เขาก็จะได้มีวันนัดพบกับพระเจ้า เห็นไหมสปาโตนี่มาก่อนมนุษย์เลยนะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และ มนุษย์นั้น เป็นสุดยอดแห่งการทรงสร้าง หลังจากสร้างทั้งหมดเพราะทำไมครับพระเจ้าเตรียม6วันนั้น เพื่อให้มนุษย์ไปครอบครองไปมีอำนาจ และ ไปดูแล และในข้อที่7จึงเป็นข้อที่สำคัญที่สุดว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์หรือปั้นมนุษย์ จะพูดประโยคนี้ก่อนนะครับ ด้วยปกติแล้วเนี่ยคำที่บอกว่าพระเจ้านั้น ได้ทรง ปั้นมนุษย์ คำว่าปั้นโดยปกติแล้วนะครับในภาษาฮิบรูเป็นคำกริยาที่ใช้กล่าวถึง การทำงานเหมือนช่างปั้นหม้อ ช่างปั้นหม้อนี้ก็คือ จะค่อยๆปรับค่อยๆปั้น จะค่อยๆพัฒนาการนะครับ มันไม่ได้นะครับ เป่าลมหมายความว่าอยู่ดีๆเนี่ยมีดินก้อนหนึ่งแล้วก็เป่าเพี้ยงแล้วกลายเป็นคนไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ในภาษาฮิบรูคือเหมือนช่างปั้นหม้อ เป็นการปั้นภาชนะที่มาจากดิน การปั้นนี้เป็นการบรรยายถึงการสร้างคนและสัตว์ ของพระเจ้า แล้วพระองค์ก็ระบายลมหายใจแห่งชีวิต ทั้งมนุษย์และสัตว์ก็มีลมหายใจ แห่งชีวิต เหมือนกัน แต่มนุษย์นั้นแตกต่างคือ มนุษย์นั้นมีจิตวิญญาณ ดังนั้นคำว่ามนุษย์มีชีวิตนั้น ในวลีภาษาฮิบรูนะครับ ถูกแปลว่าเป็นสิ่งมีชีวิตและถูกแปลว่าสิ่งมีชีวิต นี้ ได้แสดงให้เห็นว่า คนกับสัตว์อาจจะมีความคล้ายกันคือมีชีวิต แต่ว่ามนุษย์นั้นถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า และมนุษย์นั้นก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละคนในฐานะที่เป็นคนที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ วันนี้เขาจะพูดประโยคสำคัญก็คือ ท่านเนี่ยมีเอกลักษณ์หรือว่าเป็น original นะครับไม่เหมือนใคร ใครก็เหมือนท่านไม่ได้ วันนี้เราแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เรามีความแตกต่างกันมากเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอัตลักษณ์และตามพระฉายาของพระเจ้าคือเหมือนพระเจ้าแต่ว่ามีอัตลักษณ์มี ความแตกต่างไม่เหมือนกัน ก็อยากจะให้เห็นไว้ตรงนี้นะครับว่า ชีวิตของเรานั้น มีค่าเพราะตรงที่มี จิตวิญญาณ ถ้าเราไม่มีจิตวิญญาณแห่งชีวิตของพระเจ้านะครับเราก็เปรียบเสมือนกับสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละเพราะสัตว์ก็มีลมหายใจ สัตว์ตายไปแล้วก็ถูกฝังแต่เรามีเอกลักษณ์พิเศษ คือเรามีลมหายใจแห่งชีวิตที่มาจากพระเจ้า อันนี้ในมุมของ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้กับเรานะครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็อยากจะ หนุนใจเรานะครับว่าการที่เราเป็นผู้ที่มีชีวิต ในตรงนี้ เราเนี่ย เป็นราชกิจพิเศษของพระเจ้าเลยนะครับ เป็นการทรงสร้างพิเศษ ที่เจาะจง และเป็นการสร้าง ที่ เป็นจุดสูงสุดในน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือ เพื่อพระองค์ นี่สำคัญนะครับเพื่อพระเจ้าเพราะว่า6วันที่พระเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็สร้างไว้นะครับเก็บไว้ให้มนุษย์ได้ใช้นะ แล้วก็ สร้าง1วันมา เหมือนกับคนแต่งงานกันอะ สร้างเรือนหอมา เพื่ออีกคนหนึ่งแต่งงานแล้วก็จะเข้ามาอยู่ในเรือนหอคล้ายๆกันนะครับ สร้างวันสปาโตมาจากนั้นก็สร้างมนุษย์เมื่อสร้างมนุษย์เสร็จปุ๊บ ก็จากนั้น ก็จะได้มาพบกันที่วันสปาโตเนี่ยคือวันนัดพบ ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ อีกมุมข้อคิดสุดท้ายนะครับในข้อที่7นี้เยอะหน่อยนะครับก็คือว่า พี่น้องจำอย่างหนึ่งนะครับว่า พระเยซูบอกว่าร่างกายไม่ให้ประโยชน์อันใดเพราะร่างกายมาจากดินไงตายไปแล้วนะครับฝังก็เป็นดินเผาก็กลายเป็นขี้เถ้า แต่จิตวิญญาณนั้นให้ชีวิตก็คือเนี่ยจิตวิญญาณเรามาจากพระเจ้า ก็อย่าไปยึดติดอะไรกับร่างกายหรือโลกนี้ ร่างกายก็เป็นแต่เปลือกนอก ร่างกายนั้น ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เราต้องสนใจจิตวิญญาณเพราะว่าจิตวิญญาณนั้นจะทำให้เราได้ใกล้ชิดพระเจ้าและเติบโตขึ้น แต่ว่าในมุมของร่างกายนั้น มันก็จะสามารถเสื่อมสลาย ย่อยไปถึงที่สุด บางครั้งเราห่วงใยร่างกายมากกว่าจิตวิญญาณนะครับ ความสนุกด้านร่างกาย มีความสุขด้านร่างกายเสพติดด้านร่างกายแต่ไม่ได้สนใจจิตวิญญาณก็อาจจะทำให้เราหลุดจากความรอดหรือความรักของพระเจ้าได้ นั้นจงจำไว้ว่า อย่าห่วงหรือว่า สนใจเอาใจใส่เฉพาะร่างกายแต่ต้องเอาใจใส่จิตวิญญาณด้วย เพราะว่าวันหนึ่งมานะครับเราต้องตายก็กลายเป็นดินนั่นแหละแต่จิตวิญญาณนั้นเราจะอยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนะครับ ในข้อที่8ก็ พูดต่อไปว่า พระเจ้าพระยาเวห์ได้ทรงสร้างสวนแห่งหนึ่งไว้ในเอเดน ทางทิศตะวันออกและให้ ชายที่ทรงสร้างขึ้นมาอยู่ในสวนนั้น ข้อที่9พระเจ้าพระยาเวห์ทรงให้ต้นไม้ทุกชนิดที่งดงามน่าดูและเหมาะสมเป็นอาหารงอก ขึ้นในสวนที่กลางสวนนั้นมีต้นไม้แห่งชีวิตและต้นไม้แห่งรู้ดีแล้วก็รู้ชั่ว ในตรงนี้ พระเจ้าได้สร้างสวนขึ้นมา พี่น้องรู้ไหมครับว่าสวนเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้ วันหนึ่งอาดัมเอวานะครับจะได้อยู่ร่วมกับ คู่ครองแล้วก็พระเจ้าจะได้มาพบกันที่สวนนี้ ซึ่งสวนเอเดนนี้นะครับ เป็นสวนที่ อยู่ใกล้กับแม่น้ำไทกริสแล้วก็ยูเฟรติสนะ ไหลมาจาก แม่น้ำทั้งสองสายบรรจบกัน และในปัจจุบันคือทางตอนใต้ของอิรักนะ และเอเดนนี้นะครับก็เป็นชื่อที่มีความหมายคำว่าอุทยานแห่งสวรรค์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ ภาษาฮิบรูนะครับ ก็คือความหมายคือความสุขสำราญความปิติยินดี นะ ดังนั้นทำให้เห็นว่าสวนเอเดนเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นฮาเลม ของมนุษย์นะครับเป็นพาราไดส์มีความยินดีมีความสุขสำราญที่พระเจ้าเนี่ยจะได้พบกับมนุษย์นะครับ จึงถามว่า มันเกี่ยวข้องกับอะไรคำที่ถามพระเยซูที่บอกว่าขอให้แผ่นดินของพระเจ้านั้นมาตั้งอยู่ในโลกนี้เพราะว่า สวนเอเดนแผ่นดินแห่งสวรรค์พาราไดส์นะฮะ สถานแห่งความยินดี สถานความสุขสำราญเนี่ยคือเราจะได้อยู่กับพระเจ้า ผมคิดมุมนี้นะครับ ผมเชื่อแบบนี้นะ วันสปาโตวันอาทิตย์มาโบสถ์เนี่ยน่าจะเป็นสถานที่ เวลาแห่งความสุขสำราญความปิติยินดี แผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินสวรรค์มาตั้งอยู่ในโลกนี้ เราจะสัมผัสสวรรค์ได้สัมผัสเอเดนได้สัมผัสพาราไดส์ได้ในโลกนี้ เพราะเป็นเวลาที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ได้อยู่กับพระเจ้า เป็นเวลาได้ทบทวนตัวเองนะครับทบทวนสิ่งที่ได้ทำมาสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เป็นวันแห่งการนับพระพร นี่คือเอเดนที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้ พี่น้องเราไม่รู้ว่าสวรรค์เป็นยังไงไม่เคยสัมผัสนะ เอเดนเป็นยังไงไม่เคยไปนะครับ พระเยซูบอกว่าให้อธิษฐานให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในโลกนี้สวรรค์บนดินคริสตจักรเนี่ยเป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันคือ ที่ที่เราจะได้สัมผัส เป็นวันแห่งครอบครัวพระเจ้าเป็นวันที่พระเจ้านัดพบ พระเจ้ามาเจอมนุษย์นะครับเป็นประจำนะครับที่สวนเอเดน สวนสวรรค์ อุทยานของพระเจ้าพระเจ้ามาพบกับมนุษย์เพื่อจะได้สามัคคีธรรมได้แสดงความรักซึ่งกันและกัน ในตรงนี้ก็อยากจะ ให้เราได้เห็นว่า เราไม่สามารถ ที่จะหลบหลีกเลี่ยงได้ว่า ทุกคนย่อมอยากต้องการมีประสบการณ์กับพระเจ้า ในสวนสวรรค์สวนเอเดน ดังนั้นวัน ที่พระเจ้าเนี่ย มาพบคือสวนของพระเจ้าและคือวันสปาโตเนี่ยเป็นวันที่จะได้อยู่กับพระเจ้าเต็มที่เพราะต่อไปมนุษย์ต้องทำงาน6วันนะครับ อาดัมเอวาจะต้องดูแลไร่สวนพวกเนี้ย จะต้องมีเวลาอยู่กับพระเจ้าที่พระเจ้านัดพบไว้ ก็ ทำให้เราได้เห็นว่าพี่น้อง เริ่มต้นปฐมกาลเนี่ย ในวันที่7สำคัญมากนะครับ เพราะวันที่7เป็นวันที่บอกว่า พระเจ้าต้องการมีความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าและมีสถานที่นัดพบที่แน่นอน ผมจึงประยุกต์มาใช้ในฝ่ายวิญญาณนะครับวันสปาโตเป็นวันที่ดีมากพบกับพระเจ้าอยู่กับพระเจ้านะครับ ในข้อที่9เนี่ย มีคำพูดหนึ่งน่าสนใจ ได้บอกว่าพระเจ้า ได้สร้างต้นไม้ทุกชนิด และมันก็งดงาม น่าดู เป็นอาหารในสวน และกลางสวนนั้นมีต้นไม้แห่งชีวิตและต้นไม้แห่งรู้ดีรู้ชั่วตรงนี้ข้อที่9น่าสนใจ คือต้นไม้แห่งชีวิตนี้นะครับ เป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญเพราะว่ามันสามารถ ให้ชีวิตได้ผู้ที่กินผลของมันของต้นไม้นี้จะไม่พบความตายเลยก็คือว่าจะมีชีวิตยืนยาวชั่วนิรันดร์ และต้นไม้แห่งความดีความชั่วนั้นก็เป็นต้นไม้ที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับความดีงามความชั่วร้าย และในที่สุด ก็จะนำความตายมาสู่ผู้ที่กิน ผลไม้แห่งต้นนี้ และการทำให้รู้ดีรู้ชั่วนั้นก็จะมีความรู้ในด้านของศีลธรรมการแยกแยะความถูกความผิดในด้านจริยธรรมด้วย ตรงนี้ ทุกวันนี้ อารมณ์เราความคิดเราความรู้สึกผิดเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเนี่ยไอ้เพราะต้นไม้ต้นนี้แหละ ที่พวกเราเป็นทุกวันเนี่ย ปัญหาของสังคม ที่เกิดขึ้นที่มีผลจากการกระทำของมนุษย์ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็เพราะไอ้ต้นไม้ต้นนี้แหละ ที่ อาดัมเอวา ได้กินเข้าไปนะครับ เพราะต้นไม้ต้นนี้แหละอาดัมเอวาจึงสามารถแยกแยะถูกผิดด้านจริยธรรม เพราะว่าเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า และอาดัมเอวานี่แหละ จึงรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความอับอายเพราะอะไรทำผิดทำบาปเพราะอะไรนะ เพราะว่า ภายในมันไม่บริสุทธิ์แล้ว นี่คือความดื้อของอาดัมเอวาไปกินต้นไม้ต้นนี้ และในตรงนี้เองนะครับ ต้นไม้แห่งความดีความชั่วนั้น ก็เป็นเครื่องมือ ให้ซาตานมาหลอกลวงทำให้มนุษย์ได้กระทำบาป ดังนั้นบาปแรกของมนุษย์เนี่ย ก็คือการล่อลวงมารพี่น้องสังเกตนะครับ ในปฐมกาลบทที่1ข้อที่1มารเนี่ยมันถูกไล่ มาจากสวรรค์ มันเข้ามา ต่อต้านพระเจ้าโดยต่อต้านโลกที่พระเจ้าสร้างเลยนะครับทำให้มืดมนมืดมิดสับสน แล้วต่อมาพระเจ้าก็สร้างใหม่ ตรงนี้ ต่อไปมาเนี่ยก็จะมาทำให้มนุษย์แยกจากพระเจ้าละมันจะมาหลอกลวงมนุษย์โดยใช้ต้นไม้ เป็นเครื่องมือในการที่จะ หลอกล่อหลอกลวงมนุษย์นะครับสวนเอเดนเป็นต้นกำเนิดทุกสิ่งเลยก็คือว่าความไพบูลย์ความสมบูรณ์เริ่มต้นที่เอเดนเพราะว่าแม้กระทั่งน้ำที่เอเดนก็ไหลไปหล่อเลี้ยงแม่น้ำอีก4สายและพระเจ้านะครับ ก็ให้มนุษย์ดูแลสวนนั้น ในข้อ16พระยาเวห์ จึงตรัสสั่งมนุษย์ นั้นว่า ผลไม้ ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ตามใจชอบ แต่ผลไม้ แห่งการรู้ดีและชั่วนั้น ห้ามเจ้ากิน เพราะ ในวันที่เจ้ากินเจ้าจะต้อง ตายแน่ อันนี้ก็เลย สังเกตนะครับพี่น้อง คำสั่งเนี่ย มาถึงอาดัม วันแรกเลยนะครับคือเริ่มต้นเลย ทั้งที่ ยังไม่มีเอวานะครับตรงนี้ยังไม่มีผู้หญิงนะครับมีเฉพาะผู้ชายดังนั้นผู้ชายจะรับคำสั่งแรก ก็คือ ต้องห้ามกินผลไม้ แห่งความดีความชั่วนั้นและต่อไปเดี๋ยวพระเจ้าจะประทาน เอวามาผู้ชายต้องสั่งสอนภรรยาต่อไปก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งนะครับ พ่อบ้านทั้งหลาย ท่านต้องเป็นคนที่สั่งสอนคนในครอบครัวเป็นแบบอย่างแก่คนในครอบครัวดีนะพระคัมภีร์ตรงนี้อาดัมเอวานะครับเอวายังไม่มานะครับเอวายังไม่เกิด ดังนั้นพี่น้องสังเกตนะครับมีมนุษย์สองคนในโลกที่เกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่นะครับแต่ว่า เป็นพ่อแม่ที่อัศจรรย์ก็คืออาดัมเอวา เพราะว่าอาดัมเอวานี่ไม่ได้เกิดจากมนุษย์หลับนอนด้วยกันนะครับ เกิดจาก original คือจากดินเลยนะฮะ ไม่มีพ่อแม่แบบพวกเรานะ คือเกิดจากพระเจ้าปั้นขึ้นมาเองเลยนี่เป็นมนุษย์พิเศษ และในตรงนี้ จากคำอธิบายนี้เราก็ได้ พบว่า พระเจ้านั้นได้ให้คำสั่งแรกแก่มนุษย์ คืออย่ากิน ผลไม้หรือต้นไม้ แห่งชีวิต และสิ่งที่อาดัมจะต้อง ทำนะครับการที่อาดัมนั้นจะต้องเฝ้าดูแลสวนเพราะพระเจ้าบอกแล้วจะให้มนุษย์มี อำนาจครอบครองแล้วก็ทวีคูณแล้วก็อวยพร ในเวลานี้อาดัมเอวานะครับ ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเพราะว่าเอวายังไม่เกิดมีแต่อาดัมและอาดัมเป็นมนุษย์คนแรกที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์ปราศจากบาปและมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าดีมาก อาดัมเป็นสุดยอดแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าและได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบดูแลทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างไว้อยู่ภายใต้พระบัญชาของพระองค์ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างอาดัมกับพระเจ้านั้นกลมเกลียว เป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ว่า พี่น้องรู้ไหม ต่อไปความสัมพันธ์พระเจ้ากับอาดัมเสียเพราะเอวานะครับ เพราะว่าเอวานี่แหละไปคุยกับงู เลยทำให้ ถูกการ ทดลอง ผมสรุปข้อที่15ก่อนนะครับว่า ขอให้ มนุษย์ ผู้ชายนะฮะ ต้องเป็นคนที่นำผู้หญิง ผมจะบอกว่าถ้าเรา มีแฟนนะครับมีคนรักเนี่ย มันไม่ใช่แค่เป็น มีแฟนที่จะต้องโรแมนติกอย่างเดียวนะครับ มันต้องมีบทบาทเยอะ บทบาทบางครั้งก็ต้องเป็นพี่ชาย สั่งสอนน้องสาว บางครั้งเป็นบทบาทพ่อนะครับที่ต้องพ่อฝ่ายวิญญาณที่ต้องสอนพระวจนะ ก็เป็นบทบาทเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนที่คุยให้ความผ่อนคลาย ผู้ชายต้องเป็นผู้นำ และผู้ชายเป็นคนรับคำสั่งแรกนะครับ ดังนั้นพระคัมภีร์จะบอกว่าชายใดที่ปกครองครอบครัวบ้านเรือนไม่ได้นะครับก็ไม่ควรปกครองคริสตจักรของพระเจ้า ใน ตรงนี้ก็จะถือโอกาสที่จะ หนุนใจพี่น้องนะครับว่า ผู้ชายทั้งหลาย ท่านต้องเป็นผู้นำถ้าท่านนำไม่ได้ ท่านไม่ควรจะ มีแฟน นะครับเพราะว่า สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นตอนต่อไปเนี่ยเอวา แข็งกว่าอาดัมนะ เพราะว่าเอวาเนี่ย ไม่คุยกับพระเจ้าไม่คุยกับอาดัมเอวาไปคุยกับ มารซาตานเลยทำให้ความบริสุทธิ์ของอาดัมเนี่ย หมดจบสิ้นเลยนะครับ ประวัติศาสตร์เปลี่ยนเลยรูปแบบประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับเพราะว่า เอวานี่แหละ ก็ ในตรงนี้ก็เลยอยากจะ สรุปให้กับเรานะครับว่า อาดัมมีความรับผิดชอบคือ สัมพันธ์กับพระเจ้า ครอบครองแผ่นดิน แล้วก็ ห้ามกิน ผลไม้ นี่คือความรับผิดชอบ ของอาดัม และอาดัมบริสุทธิ์เพราะเขาไม่ได้เกิดจากมนุษย์ เขาเกิดจากพระเจ้าที่ปั้นเขาขึ้นมานะครับเขาจึงเป็นมนุษย์คนแรกที่ไม่มีพ่อแล้วก็บริสุทธิ์